วิธีการออกใบรับเงินชั่วคราวอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการชำระเงินด้วยสลิปบัตรเครดิต เช็ค เงินสด เลือกหัวข้อชำระด้วยสลิปบัตรเครดิต เช็ค เงินสด ตรวจสอบเลขที่กรมธรรม์ชื่อลูกค้าจำนวนเงิน อีเมล เบอร์มือถือลูกค้า หากต้องการชำระบางส่วน ให้แก้ไขยอดเงิน ตามที่ต้องการชำระจริง จากนั้นเลือกประเภทการชำระเงิน บัตรเครดิต เช็ค หรือเงินสด กรณีรับชำระด้วยสลิปบัตรเครดิต ระบุประเภทบัตร ธนาคารผู้ออกบัตร เลขที่บัตร 16 หลัก วันที่บนสลิปบัตรเครดิต ชื่อผู้ถือบัตร และกดปุ่มยืนยัน กรณีรับชำระด้วยเช็ค ระบุธนาคารผู้ออกเช็ค เลขที่เช็ค รหัสสาขาบนหน้าเช็ค วันที่สั่งจ่าย ชื่อผู้ชำระเงิน และกดปุ่มยืนยัน กรณีรับชำระด้วยเงินสด ตรวจสอบจำนวนเงินให้ถูกต้อง และกดปุ่มยืนยัน ระบบจะออกใบรับเงินชั่วคราวอิเล็กทรอนิกส์ ส่งให้ลูกค้าและตัวแทนทางอีเมล ตัวแทนสามารถใช้บาร์โค้ดหรือ QR Code นำส่งเงินสดผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร หรือผู้ให้บริการที่รองรับได้ทันที